ค่ะอิงเชื่อว่า ทางกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็อิงไม่แน่ใจว่าเขาเห็นออกตั้งแต่ปี 60 นะคะแล้วก็อิงคิดว่า ความรู้สึกหรอ มันไม่ได้อิงคิดว่ากฎเนี้ยเขาไม่ได้เขียนว่ากฎเพื่อใครหรือเพื่ออะไรนะคะ คิดว่าอันนี้แล้วก็อิงไม่ทราบด้วยว่าคุณพ่อเนี่ย เข้าข่ายหรือยังไงอันนี้พูดจริงว่ายังไม่ทราบนะคะถามความรู้สึกเอง ออกยิ่งเร็วยิ่งดีในความรู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกของลูกซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะใครจะอยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เรื่องอื่นๆก็ปล่อยให้เป็นในเรื่องของกระบวนการทางกระทรวงยุติธรรม ทางกรมราชทัณฑ์ไปทางคุณหมอไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อิง control ไม่ได้นะคะสิ่งที่อิงทำได้ก็คือให้กำลังใจกันเองในครอบครัวว่าคุณพ่อได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างมากมายนะคะแล้วขอให้ท่านยังมีกำลังใจที่เมื่อออกมายังแข็งแรงแล้วก็สามารถผลักดันนโยบายต่างๆในแง่ของเป็นที่ปรึกษาทั้งให้ตัวอิงเองหรือใครก็ตามที่ยังเคารพรักท่านอยู่ ให้ได้มีความรู้ใช้ความรู้ความสามารถของท่านผลักดันให้ประเทศชาตินี้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีวันถอยหลัง อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็อยากให้มันเป็นค่ะ